สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะจ๊ะวันนี้เชื่อว่าหลายๆคนกำลังรอรีวิว iPhone 12 เลยก็ว่าได้นะจ๊ะ ตรงนี้นะคุณผู้ชม iPhone 12 เป็นรุ่นที่โดนคนพูดถึงเยอะมากๆนะโดยเฉพาะเรื่องสีเรื่องขอบคมเรื่องอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม คราวนี้เรามาพูดถึงตัวหลังจากที่ดูได้ลองใช้จริงๆก่อนคุณผู้ชมว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งดูก็ทำการทดสอบตั้งแต่เรื่องกล้องกล้องโหมดกลางคืนเกมหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมาให้ผู้ชมได้ดูแล้ววันนี้จะมารีวิวกันว่าเจ้าตัวนี้มันยังน่าซื้อหรือเปล่าเมื่อเทียบกับ iPhone 11 ไปหาทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา บางคนบอกว่าไปซื้อ iPhone 11 ดีกว่าพี่จะมาซื้อทำไม iPhone 12 ไม่ได้เรื่องเลยข่าวเสียเยอะแยะเต็มไปหมดจำได้ว่าตอน iPhone 11 ก็โดนแบบนี้แหละนะ iPhone SE 2020 ก็โดนแบบนี้แหละโดนตลอดนะแต่ว่าไม่ใช่ประเด็นคุณผู้ชมเพราะว่าทุกคนต่างก็ต้องการรุ่นใหม่เสมอคุณผู้ชมเริ่มต้นจากการออกแบบที่ทุกคนพูดถึงเยอะที่สุดขอบคมหรือไม่บอกได้เลยว่าจับยังไงก็ไม่คม นะไม่รู้สึกอย่างนั้นแน่นอนคุณผู้ชมด้านหลังก็สีสวยดีนั่นดูได้สีเขียวมาคุณผู้ชมอันนี้คลิปนี้เนี่ยก็คือต้องขอบคุณทางฟิล์มกระจก Hishield นะนดุดติดกระจก Hishield เข้าไปที่ตรงนี้นะเพราะว่าเป็นเครื่องของทาง Hishield เขาแล้วมันก็ใช้งานดีจริงๆนะคุณผู้ชมนี่เลย Hishield ใครสนใจฟิล์มกระจกดีๆนะแนะนำ Hishield อันนี้ก็ถือว่าเป็นระดับพรีเมียมเหมือนกันมีตัว 3D นี่ประกันตลอดชีวิตนะตัว 2.5D นี่ประกัน 1 ปีเหมือนกันลดทั้งขาบรอยนิ้วมือนะไม่มันแข็งแรงขนาดไหนทำคลิปมาให้ดูแล้วคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเตรียมดูกันได้นะจ๊ะอ่ะกลับมาที่ตัวเครื่องของเรานิดนึงแล้วกันเนาะสำหรับตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้ว iPhone ก็คือ iOS ซึ่งหลุดไม่จำเป็นต้องไปอธิบายอะไรตรงนั้นมากเรื่องดีไซน์เนี่ยที่ความมันเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆแบบนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีน้องท่านหนึ่งนะเป็นทีมเว็บเราเนี่ยใช้ iPhone 11 อยู่แล้วก็บอกเลยว่าโหพี่สีจอมัน สวยแบบต่างจาก iPhone 11 เยอะมากๆเลยอันนี้ก็ถือว่าจริงเหมือนกันใครต้องการที่จะดู YouTube เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าการแสดงผลสีดำเนี่ยมันเป็นสีดำที่เป็นสีดำจริงๆซึ่ง iPhone 11 หรือ iPhone XR นั้นทำไม่ได้หน้าจอของเขาดีขึ้นกว่าตอนเป็น iPhone 11 หรือ XR มหาศาลมากๆความละเอียดก็ไม่ได้เป็น HD ต้องๆอีกต่อไปแล้วก็สีสันก็ทำมาได้ดีมากๆการแสดงผลสีดำเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆเลยคือดีกว่าเดิมเยอะแต่ว่าสีสันเขาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าสีสันของเขามันไม่ได้แบบจัดจ้านเหมือนพวกจอ Samsung ถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยนั่นดูบอกเลยว่าจอ Samsung จะมีความเข้มมากกว่าเยอะเลยแล้วโทนสีของ iPhone รอบนี้เนี่ยก็ดูสบายตานะแต่ถ้าดุดว่านะถ้าเกิดจะเอาแบบสีแบบสวยๆหน่อยเนี่ยนั่นดุดว่าจอของ Samsung สวยกว่านะในความรู้สึกของดุดนะแต่อันนี้ก็ไม่ได้แย่นะคุณผู้ชมยังไงมันก็ยังเป็นจอที่สามารถแสดงผลพวกสีดำได้สวยกว่าพวกจอ LCD อยู่แล้วนะถ้าอยากได้จอดีขึ้นเนี่ยอันนี้คุณก็ควรจะเปลี่ยนจาก iPhone 11 หรือ iPhone XR มาเป็น 12 ได้เลยถ้าคุณต้องการจอดีขึ้นอันนี้ผ่านแน่นอนในเนื้อเสียงของลำโพงเนี่ยรุ่นนี้เป็นลำโพงคู่ผู้ชมเสียงที่ออกมาเนี่ยเสียงใสมากๆน่าดูเปิดอะไรมากไม่ค่อยได้ แต่ว่าอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่า ในส่วนของลำโพงเขาเนี่ยคุณผู้ชมลำโพงของเขาเนี่ยจะให้เสียงที่ดูอ้วนๆหนาๆอุ่นๆหน่อย อะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นเสมอมานะสำหรับตัวนี้เลยทีเดียว ตัวนี้ก็คล้ายๆกัน แต่ว่าน่าดูว่ามันอู้อี้ไปเล็กน้อย แต่ถามว่าเสียงดีไหมก็เสียงดีนะ แต่ว่ามันอู้อี้ไปหน่อยอะแล้วแต่คนชอบคุณจะชอบแบบแนวไหนมากกว่ากันนะ นี่ก็เป็นเรื่องของลำโพงที่ก็ยังอยู่ในคุณภาพที่ดีเหมือนเดิมนั่นเองนะชิปเซตอย่าง A14 Bionic เป็นอย่างไรบ้างคุณผู้ชมหลายๆคนมองว่าไปเจอข่าวมาว่า โอ้โหพี่ A14 Bionic เหรอ คือแบตหมดเร็วๆ อะไรนั่นหรือเปล่านะ ยืนยันว่าถ้าใช้ปกติเลยนะคุณผู้ชม จะไม่มีการแบบแบตหมดเร็วแน่นอน ถ้าคุณใช้แบบปกติจริงๆเนี่ยแบบเล่นโซเชียลอะไรแบบนี้เนี่ยนดุดการันตีว่าพ้น 1 วันนะ อันนี้นดุดพ้นนะ แต่ว่าของคนอื่นนดุดไม่แน่ใจจริงๆ แต่ว่าถ้าเป็นของที่เราทดสอบเนี่ยมันพ้น 1 วันแน่นอนเพราะว่าดูเหมือนว่าการจัดสรรพลังงานของ iOS รุ่นใหม่กับทางชิปเซตตัวนี้เนี่ยจะทำได้ดีในเรื่องของการใช้งานแบบทั่วๆไป ซึ่งเร็วขนาดไหนคงไม่ต้องพูดถึงมันเร็วอยู่แล้ว แต่ถ้าเราพูดถึงเกมบ้างคุณผู้ชม เกมเนี่ยนดุดทดสอบหลายเกมมากๆ ทั้ง LOL Wild Rift นะคุณผู้ชมหรืออย่างเกมล่าสุดเนี่ยตัว A3 ตัวนี้เนี่ยนดุดก็ทำการทดสอบมาเช่นกัน อันนี้คือเกมที่เราทดสอบเล่นนะคุณผู้ชมคือ เกมนี้ถ้าคุณจะเล่นเนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึงกับ วิธีการเล่นอย่าง Blade and Soul แล้วก็ตัวของ Black Desert มากๆ ภาพต่างๆ แสดงผลออกมาได้อย่างดีเยี่ยมไม่มีปัญหาเลยคุณผู้ชม ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่มีกราฟิกค่อนข้างสูงเหมือนกัน แต่ถ้าเล่นเกมให้ดูเลยคงไม่ไหว แต่จะอธิบายให้ฟังในขณะที่เราพูดละกัน 1. เครื่องร้อนไหมแน่นอนเล่นเกม ร้อนแน่นอน มีความร้อนแน่นอน จะบอกว่าไม่มีเลยก็อย่างที่พูดไปว่าก็คงจะดูโกหกไปหน่อย การแสดงผล 60 เฟรมที่ผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยมันไหลลื่นมากๆ เดี๋ยวเราจะลองไปตีผู้ชมดูว่าเอฟเฟกต์ต่างๆ เวลาตีนี่ก็คือทำมาได้ดีจริงๆ ส่วนการกินแบตเตอรี่เนี่ยที่เขาทดสอบกันว่าใช้ได้ประมาณ 3 ชั่วโมง โดยประมาณนะน่าดู confirm เลยว่าเป็นเรื่องจริงและค่อนข้างใกล้เคียงมากๆ กับการที่เล่นเกมต่อเนื่องได้ประมาณ 3 ชั่วโมง ในขณะที่มือถือ Android นั้นอาจจะเล่นได้ไปถึง 6-7 ชั่วโมงสำหรับตัวที่แบตเตอรี่เยอะกว่านี้ มือถือ iPhone เนี่ยมันเป็นมือถือที่แบบว่าค่อนข้างบาง แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างดีหน่อย ไม่ได้หนักมากสักเท่าไหร่ แบตเตอรี่ที่ให้มาก็ไม่ได้เยอะเท่ากับพวก Android สักเท่าไหร่ แต่มันลื่น <laughs> มันลื่น แล้วก็การที่มันเล่นถึง 3 ชั่วโมงกับแบตเตอรี่แค่นั้นเนี่ยสำหรับนดุดแอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะว่าโอ้มันก็แอบใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยว่าแบตเตอรี่มันสามารถอยู่ได้ถึง 3 ชั่วโมงจริงๆเหรอกับความจุเพียงเท่านี้คุณผู้ชมดูเอฟเฟกต์อลังการมากคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันสวยงามแล้วก็อลังการจริงๆ เครื่องเนี่ยจะร้อนขึ้นมาทันทีที่คุณแบบเปิดเอฟเฟกต์เลยนะถ้าเกิดคุณต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อมาตาบี้ตาบันเล่นเกมแล้วก็น่าดูประมาณ 3 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยไปสวรรค์ละก็คือดับแน่นอนทำให้หลายๆคนมองว่าโอ้ตรงนี้ไงพี่ ผมไปซื้อ iPhone 11 ดีกว่า เล่นได้นานกว่าตั้งเยอะหรือ iPhone XR ดีกว่า อันนั้นก็จริง ถูกต้องอันนั้นจะเล่นเกมได้นานกว่าตัวนี้แน่นอน แบตเตอรี่เนี่ยอภิมหาอึดเลยสำหรับ iPhone 11 กับ iPhone XR แต่สีสันจอก็แตกต่างออกไป ตัวนี้สีสันจอสวยงามมากๆ อย่างเห็นได้ชัด และเครื่องก็เร็วมากๆ ถ้าคุณอยากจะได้นานหน่อยนะดูแนะนำกลับไป 11 แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้จอสวยด้วย ต้องทำใจในจุดนี้ก่อน จนกว่าเขาจะสามารถอัปเดตแก้ไขมาได้ หรือแม้กระทั่งในอนาคต อาจจะแก้ไขไม่ได้เองก็ตามแต่เนี่ยก็ต้องรับในส่วนนี้ไว้ให้ได้ด้วยว่ามันจะอยู่ประมาณนี้สำหรับการเล่นเกมนะ เครื่องเนี่ยจะร้อนแน่นอนคุณผู้ชม นี่นับดูเปิดไปอีกสักประมาณ 20 นาทีนี้รับประกันเลยว่าร้อนแบบจี๊ดมากๆในตรงจุดนี้คุณผู้ชม มีความร้อนขึ้นมาสูงแล้วก็ค่อนข้างเร็วมากๆเลยทีเดียวนะจะค่อนข้างแตกต่างจากตัว 12 Pro นิดนึง 12 Pro ที่ดุดเล่นเนี่ยคือรู้สึกว่ามันไม่ได้ร้อนเท่านี้ 12 มันดูร้อนกว่าอย่างเห็นได้ชัดจริงๆคุณผู้ชม แล้วก็แรมของเขาเนี่ยที่ให้มาสำหรับนดุดก็ดูเหมือนว่ามันจะปฏิปต่ออะไรไม่ค่อยได้ อย่างเช่นนดุดเข้าเกมนั้นออกเกมนี้เนี่ยหลายๆ ครั้งมันต้องมานั่งโหลดใหม่แบบเนี้ยหลายๆ ครั้งมันมักจะเป็นแบบนั้น ซึ่งถ้าเป็น Android ที่มีแรมเยอะๆเนี่ยมันจะไม่ต้องลุ้นตรงนี้เลย ก็คือจะสามารถแบบเล่นเกมต่อเนื่องต่อไปได้แน่นอนสำหรับกราฟิกหรือการปรับตั้งค่านั้นนะคุณผู้ชมเราสามารถไปได้ระดับ Ultra HD เลยคุณผู้ชม แต่ว่า Ultra HD เนี่ย frame rate ของเขามันก็จะไม่เยอะมาก ความจริงแล้วนดุดก็อยู่ที่คุณผู้ชมจะมองว่าต้องการความคมชัดในระดับไหน ซึ่งถามนดุดนะเราคิดว่าเราไม่อาจจะไม่ต้องการความคมชัดเยอะมากก็ได้ในตัวของจอที่มันเล็กแค่เนี้ยนะเราไม่ต้องการเยอะแต่มันคมจริงนะคุณผู้ชมภาพนี่คมกริบเลย ส่วนเรื่องความร้อนก็ไม่ต้องห่วง คุณก็ร้อนสะใจอย่างแน่นอน หรือเราจะมาแบบเล่นแบบ HDR HD แล้วก็ frame rate สูงตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนดุดชอบแบบ frame rate เยอะๆมากกว่า เพราะว่าปรับแค่นี้เนี่ยนดุดก็รู้สึกว่าภาพของเขาเนี่ยมันคมชัดมากๆแล้ว โดยที่เราแทบไม่ต้องแบบไม่ต้องไปมากกว่านี้ก็ได้อะ frame rate นิ่งๆ แบบนี้ก็โอเค เครื่องร้อนไหมร้อนแน่นอนไม่ต้องสืบนะจ๊ะร้อนแน่นอนตัวนี้ร้อนกว่า 12 Pro Max อะแน่นอนเท่าที่ลองเล่นดูนะเราว่ายน้ำไป เนี่ยคือความเนียนของภาพกราฟิกต่างๆ ใครที่เคยเล่นกราฟิกของ iOS จะรู้เลยว่าหลายๆ ครั้งมันมีความเนียนตามากกว่าของทาง Android ในหลาย ๆ เกมนะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่า Android ไม่ลื่นนะ ก็ลื่นเหมือนกัน แต่ว่าถ้าแบบเป็นรุ่นที่ถูกกว่านี้ หรือว่าสักรุ่นกลางๆหน่อยเนี่ย เราจะเห็นภาพได้มากขึ้น ซึ่งในราคา 29,000 เนี่ย ถือว่าราคาไม่ได้ถูกนะ ราคา 29,000 คุณผู้ชมตอน iPhone 11 เปิด 249 โอ้โห ขายถล่มทลาย ตัวนี้เปิดมาแพงกว่าเดิมอีก 29,000 อาจจะมองว่า เอ๊ะ ฉันใช้ 5G หรือเปล่า ก็เลยต้องแพงขึ้นนิดๆหน่อยๆสำหรับนดุดว่าไม่ควรเปิดราคาเนี้ยนดุดว่ามันแพงไปหน่อย ถึงแม้ว่าจะเอามินิมาคั่นก็ตามแต่ว่าแบบนี่ไงฉันมี iPhone 12 mini มาเพื่อที่จะไปคั่น แต่นดุดว่ามินิเนี่ยด้วยความที่จอมันเล็กเนี่ยกลุ่มลูกค้าก็ค่อนข้างจะอยู่ในวงอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน จริงๆควรจะเปิดราคาใกล้เคียงเดิมนะ เช่น 259 269 อะไรเงี้ย แล้วมินิอาจจะเปิดถูกกว่านั้นสักเล็กน้อยอะไรเงี้ย แต่มันก็เป็นเรื่องของการตลาดของเขาแหละ คือ iPhone มันไม่มีทางเปิดถูกอยู่แล้ว เราก็คงทราบกันดี นั้นด้วยราคาเนี้ย 29,000 Android เองก็ได้ระดับ Gaming Phone เต็มตัวเลย นั้นนดุดคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ Gaming จริงๆเนี่ยนดุดก็คิดว่าไปพวก gaming phone ของทาง Android เลยน่าจะเหมาะกว่า เพราะพวกนั้นมันออกแบบมาเล่นเกม มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการช่วยเหลือในการเล่นเกมเยอะเลย ไม่เป็นปุ่มtrigger บ้างตัวช่วยในการปรับแต่งการเล่นเกมต่างๆ นานาที่มันมีเยอะมากๆ iPhone อาจจะลื่นจริง แต่ว่าตัวของ อุปกรณ์เสริมหรือว่าตัวช่วยในการเล่นเกมมันไม่มีเลยอ่ะดังนั้นนะดุดว่าถ้าอยากจะเล่นเกมขนาดนั้นก็ควรจะไปที่ gaming phone จะดีสักกว่านะ เนี่ยภาพเพิ่มก็สวยงามดีนะคุณผู้ชม อาการกระตุกอะไรก็รู้สึกมันก็มี เรื่อง frame rate ที่มันดูแล้วแบบอาจจะกึกกักกึกกักบ้างเหมือนกันนะเดี๋ยวลองทดสอบกันเกิดอะไรขึ้นนอนก่อนโอเคเราไปกราฟิกอ๋อนี่เป็น Ultra HD อยู่อ๋อตรงนี้เราเปิดตรงนี้ไว้คุณผู้ชมโอ้ยแป๊บนะ อยู่ไหนเนี่ย เห็นละเห็นละ โอ้ย วิ่งก่อน เห็นละเห็นละ ยิงขู่ไว้ก่อนยิงขู่ไว้ก่อน กล้องก็ต้องดูหลุดหรือเปล่าก็ไม่รู้วิ่งละ โอ้ย นี่เก่งกับบอทคุณผู้ชม อ่ะอันนี้ก็คือภาพในระดับ 4K คุณผู้ชมจะเห็นว่าภาพเนี่ยคมมากๆเลยแต่ว่า frame rate ก็อาจจะไม่เท่านั้นนะคุณผู้ชม อ่ะ โอเคนั่นคือเรื่องของเกมคุณผู้ชมก็พูดให้ฟังชัดเจนหมดแล้วต่อไปเป็นเรื่องของกล้องถ่ายภาพบ้างคุณผู้ชมได้ดูถ่ายมาเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะสำหรับตัวนี้เนี่ยภาพถ่ายที่ได้มาจาก iPhone เนี่ยก็บอกเลยว่ายังคงเน้นโทนอุ่นๆแบบว่าสีอุ่นๆบางครั้งก็ยังรู้สึกว่ามันมืดๆไปเหมือนกันคือกล้องมันดีแหละแต่ว่ามันไม่ค่อยง่ายเหมือน Android เท่าไหร่เดี๋ยวนี้ Android มันถ่ายแล้วมันสวยเลยแต่ถามว่าสมจริงไหมอย่างภาพนี้เนี่ยนะดูว่าตอนที่ดูเห็นด้วยตาเปล่ามันน่าจะสว่างกว่านี้นะแต่พอถ่ายมาปุ๊บรู้สึกว่ามันมืดไปหน่อยเหมือนมันตัดแสงลงนิดนึงเลนส์ Ultra Wide ก็ทำได้ดีแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ตรงขอบๆหน่อยก็ยังคงยืดยาวมากซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยทาง Android เองหลายๆเจ้าทำการแก้ภาพโค้งแบบนี้ไปเยอะแล้ว iPhone มันยังแบบยืดๆเลยเนี่ย รองเท้าอะไรยืดขนาดนี้นะเป็นนี้ โหมดกลางคืนต่างๆเนาะถ่ายออกมาก็ดูสมจริงนะอันนี้ดูสมจริงถ่ายกลางคืนออกมาสวยเลยทีเดียวนะใช้ได้เลยคมชัดแล้วก็ภาพเพิ่มเนี่ยออกมาดีมากๆคือถ้าเกิดว่าแต่งสีสักนิดนึงเนี่ยถือว่าสวยเลยนะ สำหรับตัวของกล้องของเขาเนี่ยแต่งสีมันนึงคือค่อนข้างสวยเลยทีเดียวภาพออกมาธรรมชาติสวยงามแต่ว่าติดโทนแบบว่าเหลืองๆหน่อยอันนี้เป็นภาพอาหารที่คนที่ชอบใช้ iPhone ถ่ายเนี่ยจะชอบมาก iPhone เป็นโทรศัพท์ที่ถ่ายอาหารสวยมากคุณผู้ชมเพราะว่าเขาจะเน้น white balance ที่ออกมาโทน warm ๆเพื่อให้มีความอุ่นๆของภาพเราจะเห็นได้ว่าพอถ่ายอาหารปุ๊บภาพมันดูน่ากินน่ารับประทานนะ Android เองก็ใส่โหมดอาหารมาเยอะนะคุณผู้ชมก็คือเยอะเลยอ่ะคราวนี้มาดูวิดีโอการสั่นบ้างสำหรับวิดีโอการสั่นตัวนี้เนี่ยเราทดสอบในการลงบันไดนะคุณผู้ชมโอ้โหการสั่นนิ่งกริบเลยอ่ะบอกเลยว่าตอนเดินนี่คือเดินแบบเดินธรรมชาติมากๆคือเดินธรรมดาเลยแต่ว่าเขาสามารถควบคุมการกันสั่นได้ดีมากๆจริงๆ Android เองเดี๋ยวนี้ก็ทำได้ดีนะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยดุดให้เขาเลยว่าการกันสั่นของ iPhone รุ่นนี้เนี่ยมันทำได้เนียนตาจริงๆคุณผู้ชมทำออกมาได้แบบมันเนียนอ่ะมันเนียนสวยมากๆดังนั้นคุณผู้ชมคนไหนที่อยากได้ วิดีโอดีๆเนี่ยนดุดแนะนำนะ iPhone นี่คือแบบสุดจริงๆ แล้วก็มาเรื่องของแบตเตอรี่นะคุณผู้ชมรุ่นนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าใช้ปกตินดุดมั่นใจว่า 1 วันผ่านแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปเล่นเกม หรือเอาไปเล่นอะไรที่มันเป็นพวกกราฟิกเยอะๆเนี่ยรับรองว่าอยู่ไม่ถึงวันเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องลองดูเหมือนกันถามว่าน่าซื้อไหมจริงๆก็น่าซื้อเหมือนกันคุณผู้ชม แต่ว่าเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยน่าจะเป็นประเด็นหลักที่สุดแล้วที่ทุกคนกลัวกัน ถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจว่าคุณไม่ได้เป็นคนเล่นเกม เล่นแค่ Line Facebook Social เนี่ยนดุดคิดว่าน่าจะเพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะสำหรับ iPhone 12 รุ่นนี้ยอดขายน่าจะยังใช้ได้ แต่ว่ายังวัดกันอยู่ว่าตัวมินิกับตัวนี้เนี่ยตัวไหนจะขายดีกว่ากัน แต่นดุดคิดว่าตัวนี้น่าจะขายดีกว่าตัวมินินะ ตัวมินิน่าจะแบบประมาณว่าเป็นตัวทำให้เกิดความลังเลอะไรบางอย่าง เพื่อเลือกอะไรบางอย่างมากกว่าแบบอย่างเช่นเอ๊ะจะซื้อ 11 ดีไหมนะ เอ๊ะหรือจะไปซื้อมินิ เอ๊ะหรือจะไป 12 อะไรเงี้ย มันเหมือนแก้ววัดใจอะคุณผู้ชม เหมือน Starbucks มีแก้ว 3 อันอะเคยได้ยินไหมคุณผู้ชมว่าแก้ว M อะแก้วกลางมันเป็นแก้ววัดใจอะคือส่วนใหญ่คนก็จะไม่ซื้อซะทีเดียวจะไปซื้อไม่เล็กก็ใหญ่ไปเลย หรือไม่ก็อะไรเงี้ยไม่จิตวิทยาคุณผู้ชมไม่รู้เหมือนกันว่า Apple คิดอะไรอยู่เหมือนกันนะในรอบนี้ และนี่คือ iPhone 12 คุณผู้ชมโดยรวมๆนะดุก็ยังค่อนข้างประทับใจนะ ในส่วนของกล้องหน้านะคุณผู้ชมที่ถ่ายไปเนี่ยก็ออกมาเนี่ยแนะนำเลยว่าให้หาแอปอื่นถ่ายเลยนะถ่ายออกมาดีมากแล้วก็เจอเขาต้องมีคนบอกว่าพี่ช่วยถ่าย IG Story ให้หน่อยใช่ไหม IG Story โอเคเราชัดเจนอยู่แล้วว่าiPhone เขาจะทำได้ดีกว่าทางด้านของ Android เนาะแต่ถ้าเกิดว่า Android บอกว่าช่วยทำ pop up chat ของ Facebook ให้เด้งบนหน้าจอให้หน่อย อันนี้ iOS ก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะมันก็ขิงกันไปขิงกันมาเนาะสำหรับวันนี้รายการของเราก็ต้องล่ำลาไปแล้วคุณผู้ชมสำหรับตัวนี้นะดูดค่อนข้างชอบนะ แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกแบบว่าด้วยความที่เป็น iPhone ราคาประมาณนี้เนี่ยเราเคยใช้ 11 เราเคยใช้ 10R มาซึ่งแบตเตอรี่อาจจะทนกว่านี้ หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยอาจจะทำให้ประสบการณ์ของผู้ใช้นั้นมีการเปลี่ยนแปลงได้คุณผู้ชมลองดูแล้วกันจอสวยขึ้น เครื่องแรงขึ้น แต่ว่าถ้าเล่นกราฟิกแบบหมดเร็วใช้ทั่วไปผ่านวันแน่นอน แบบเนี้ยคุณคิดว่าคุณจะควรจะเปลี่ยนมาเป็น iPhone 12 หรือเปล่าคอมเมนต์บอกดูข้างล่างได้เลยจ้ะสำหรับวันนี้รายการของเราต้องลำลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้นดุดด้วยหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคนที่กำลังจะตัดใจซื้อเจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีจ้า ทิ้งท้ายคุณผู้ชมนี่ของแถมอย่าลืมไปซื้อฟิล์มกระจก hishield ด้วยนะจ๊ะขอบคุณเครื่อง iPhone จาก hishield ด้วยจ้านี่นะไปซื้อกันด้วยคุณผู้ชมโทรศัพท์ดีแล้วฟิล์มกระจกต้องดีด้วยนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบาย